คุณศริญญานะครับโอ้โห อาการกรดไหลย้อนมาตอนไหนครับ
ปี 2536 ค่ะ
2536ตอนนั้นขออนุญาตเรียกแหมเรียกคุณพี่เนี่ย
อ่า คุณป้า คุณป้าก็ได้ค่ะ
<laughs> คือผมหันมาดูข้อมูลตกใจเลย
ค่ะ
75แล้วเหรอฮะ
75ค่ะ75ค่ะ
ไม่หลอกกันนะฮะอย่าหลอกเด็กอย่างผมนะฮะ
ไม่หลอก ไม่หลอกค่ะ
75แล้วเหรอฮะแล้วกรดไหลย้อนมันมาได้ยังไงอะครับคุณป้า
มันรู้สึก เนี่ยค่ะเจ็บลิ้นปี่ค่ะ
อืม
เจ็บลิ้นปี่แล้วก็ แน่นหน้าอกค่ะ
เป็นเพราะว่าเรา
เป็นโดย อยู่ดีๆก็เป็นขึ้นมาอย่างเงี้ยค่ะก็เอ๊ะเจ็บ
มีการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมไหมฮะเช่นทานอาหารไม่ตรงเวลาทานตอนก่อนนอนหรืออะไรอย่างนี้
ก็เหมือนปกติอะค่ะ
เหมือนปกติ
เหมือนปกติค่ะ
อืมเพราะว่าจริงๆแล้วคือ
มันเริ่มเตือนที่ลิ้นปี่ค่ะ ลิ้นปี่นี่รู้สึก
อืม
มันเจ็บและแสบแสบปะร้อนไงร้อนร้อนวาบวาบอยู่อย่างเงี้ยค่ะค่ะ
อืมอืมอืม
ก็
ผมหันถามอาจารย์นภัยนิดนึงครับคือที่พอมองอายุของคุณป้าแล้ว75ปีแล้วเนี่ยพฤติกรรมการใช้ชีวิตแล้วไม่น่าจะเปลี่ยนแปลงอะไร
75 เออ ค่ะ
ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
คือถ้าเป็นน่าจะเป็นมานานแล้ว
ค่ะ
คืออย่างนี้ค่ะ หูรูดระหว่างหลอดอาหารกับกระเพาะอาหารเนี่ยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
มันก็จะเปลี่ยนแปลงไปตามกาลเวลา
อืม
ถ้าอายุเราเพิ่มขึ้น การทำงานของมันก็จะลดลงหรืออ่อนแอลง
ค่ะ
ครับ
ไปตามอายุ
ค่ะ
ครับ
นะคะ
ค่ะ
ซึ่งอันนี้ก็อาจจะเป็นไปได้เป็นสาเหตุหนึ่ง เพราะว่าถ้าพฤติกรรมก็ยังเหมือนเดิม
ค่ะ
ทานอาหารปกติเหมือนเดิม
อืม
ค่ะค่ะ
แต่ทำไมถึงเกิดเป็นกรดไหลย้อนได้
เพิ่งมาเป็น ครับ
ค่ะ
อาจจะเป็นแบบ มันขึ้นกับพฤติกรรมอีกอันหนึ่งก็คือหลังจากทานอาหารแล้ว ส่วนใหญ่คนแก่มักจะเอนหลัง
อ๋อ
พักไปอย่างเงี้ยนะคะ
อืม
คือปกติถ้าเราทานอาหารเสร็จเนี่ยเราควร
ค่ะค่ะ
เดิน สักหน่อยหนึ่งทำโน่นทำนี่นิดๆหน่อยๆไม่ใช่ออกกำลังกายนะคะ
อืม ครับ
เพราะว่าหลังทานข้าวไม่ควรออกกำลังกายแต่ว่านั่งทันทีไม่ดีนอนทันที
ค่ะ
อ๋อเพราะฉะนั้นใครที่ไม่อยากแก่
ไม่ดีนะคะ อันเนี้ยมันทำให้หูรูดอ่อนแอได้ค่ะ
ใครไม่อยากแก่นะครับอย่าทานเสร็จแล้วก็ไปเอนตัวเลยนะฮะ <laughs> เออเป็นก็รู้สึกร้อน
ค่ะ ค่ะเจ็บลิ้นปี่ค่ะแล้วก็แน่นหน้าอกค่ะ
ๆเจ็บ
ค่ะเจ็บ
รู้ไหมครับว่าเป็นอะไร
ไม่รู้เลยค่ะเพราะ
แล้วไปหาหมอไหมฮะ
ไปหาสิคะแล้วก็ท้องอืดค่ะ เวลาเลอมาแล้วจะเปรี้ยวค่ะ
อ๋อมีเรอ
เปรี้ยวเหมือนน้ำส้มเลยค่ะ
อืมซึ่งไม่เคยเป็นมาก่อน
ค่ะ ไม่เคยเป็นเลยค่ะแล้วก็
เคยเป็นโรคกระเพาะไหมครับ
ไม่เคยค่ะ
ไม่เคยด้วยไปหาคุณหมอ
ไม่เคย คุณหมอก็บอกว่าเคสนี้ไม่เคยเห็นค่ะ
หืม
ไม่เคยเห็นว่าไม่เคยเจอนะคะว่าเป็นแบบนี้แล้วเจ็บคอค่ะเจ็บรุมๆอยู่เรื่อยเลยค่ะ
จะไอตลอดเลยไม่ไอด้วยเจ็บ
ไม่ไอค่ะเจ็บเจ็บเจ็บค่ะหมอก็ส่องกล้องค่ะ
อืม
ส่องกล้องก็ต่อมตรงนี้ที่ใกล้ๆกล่องเสียงเนี่ยค่ะ มันบวมค่ะ
โอ
บวมส่องกล้อง้ไปมันก็ออกที่จอเห็นก็หมอเขาก็ล็อกไว้ให้ดูค่ะเป็นสีชมพู
ครับเราก็เห็น อืม
หมอบอกว่าไม่ต้องตกใจหรอกไม่เป็นมะเร็งว่าเงี้ย เราก็ดีใจอะแต่ก็บอกเคสนี้ไม่เคยเห็น
คือมันเริ่มจากแน่นร้อนหน้าอก
หมอบอก ค่ะ
แล้วมีอาการเรอ
เลยค่ะ
เริ่มมีอาการเจ็บคอ
เจ็บคอนี่เจ็บอยู่เรื่อยเจ็บจนหงุดหงิดนะคะ
ไม่ใช่ไม่ใช่แบบตอนต่อมทอนซิลอักเสบไม่ใช่อย่างนั้น
ไม่มีเลยเช็คแล้วไม่มีค่ะ
ไม่มีด้วยอาจารย์ครับ
ค่ะ
มันไหลย้อนขึ้นไปนะคะที่หลอดอาหาร
ค่ะ
ทีนี้หลอดอาหารเนี่ยมันอ่อนแอคือมันผนังมันไม่ได้แข็งแรงเหมือนกระเพาะอาหารเพราะฉะนั้นพอกรดไหลย้อนขึ้นไปเนี่ยมันก็จะไปทำอันตรายต่อหลอดอาหารก็เลยรู้สึกเจ็
ค่ะ ค่ะ
อืม
บบริเวณลิ้นปี่อย่างที่ว่านะฮะ
ลิ้นปี่ค่ะค่ะลิ้น
อ่าฮะ
ทีนี้ถ้ามันไหลย้อนขึ้นสูงขึ้นมามันก็ไปที่กล่องเสียง
ปี่ค่ะ ค่ะ
ทำให้เสียงแหบได้บาง
ครับ
เสียงเปลี่ยนค่ะ
คนก็ไอหาเสียงเปลี่ยนไปหรือรู้สึกเจ็บคออยู่ตลอดเวลาเพราะว่ากรดมันไประคายเคืองอยู่นะคะ
เสียงเปลี่ยนไป ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อืมผมเป็นมาก่อนแล้วฮะ เลยเริ่มรู้สึกว่าแก่
ค่ะ อืม
<laughs> เสร็จแล้วอันนี้ก็เป็นอาการหนึ่งที่ไปหาคุณหมอ
<laughs> ค่ะก็เขาก็รักษาไปตามอาการให้ยาพ่น
ก็ให้ยา อ่าฮะ
ให้ยาปฏิชีวนะค่ะ
บรรเทา
บรรเทายาแก้เจ็บคอระยะหนึ่งเดี๋ยวก็เป็นอีกเลยค่ะ
ไปได้ระยะหนึ่งไหมฮะ อ๋อก็จะเป็นเป็นหายหายเป็นเป็นหายหาย
แต่ แต่เป็นไม่ใช่ถี่เหมือนคอค่ะคือเว้นระยะแต่คอนี่มันจะรุมอยู่เรื่อยค่ะ
อืม
รุมแบบเจ็บเจ็บหงุดหงิดนะคะ
นี่คือปี2536ที่เป็น
ค่ะ ค่ะค่ะ
ก็คือเกือบ
แล้วก็เป็นมาเรื่อยๆ
20 กว่าปีมา
ค่ะซึ่งสมัยนั้นคนไทยไม่รู้จักโรคกรดไหลย้อน
อ่าเขาเรียกโรคเจิดนะ
ค่ะค่ะไม่รู้จักอะค่ะสมัยก่อนเนี่ยค่ะ
<laughs> โรคเจิด อืม
สมัยก่อนเนี่ยเรายังไม่มีคำนี้
ครับ
เรา
ค่ะค่ะ
มองว่าเป็นโรคกระเพาะอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
อืม
ค่ะ
แต่จริงๆโรคกระเพาะต้องมีแผล
ครับ
ค่ะ
ต้องมีแผลที่กระเพาะอาหารนะคะเราถึงจะ
อืม
ค่ะ
เรียกเป็นโรคกระเพาะ
ค่ะ
อ่ะและกระเพาะปัสสาวะอักเสบกับติดเชื้อทางเดินปัสสาวะ
คือทำงานแต่
อันนี้เป็นอาการที่ผมเป็นอยู่เลยผมเลยสอบถามเลยเนี่ย
<laughs> นั่นค่ะกระเพาะปัสสาวะอักเสบเนี่ยหมายถึงทำงานจนลืมมาลืมปัสสาวะกลั้นปัสสาวะอะไรเงี้ย
อ๋อ
ค่ะ
อันปัสสาวะ
ค่ะ
อ่าฮะ
แล้วก็เกิดอาการแบบ
อ่าฮะ
บอกไม่ถูกอะค่ะมัน
เริ่มจากอะไรฮะ
เริ่มจากกลั้นปัสสาวะค่ะ
อันปัสสาวะไม่ปัสสาวะพอถึงเวลา
ค่ะมันก็
จะปัสสาวะมันเริ่มยังไงฮะมีแบบพฤติกรรมก็คือเข้าห้องน้ำบ่อย
พอเข้าห้องน้ำบ่อยถ่ายไอ้แบบ
ปัสสาวะได้ไม่สุด
ไม่สุดนะแล้วมันเสียวท้องเนี่ย
อืม อ๋อมีเสียวท้องน้อย
ค่ะ
อ่าฮะ
ค่ะ
แล้วอาการติดเชื้อไปทำยังไงมา
ติดเชื้อนี่หมายถึงระยะหลังค่ะกระเพาะปัสสาวะไม่ค่อยเป็นนะแต่นี่จะเหมือนใครเราอายุมากขึ้นนะคะ
อืม
ภูมิคุ้มกันมันก็น้อยลงแล้วจะเป็นกระเพาะเป็นแบบว่า ติดเชื้อไปหาหมอเขาก็
ครับ
ตรวจปัสสาวะ
อืม
ตรวจปัสสาวะเสร็จแล้วก็ บอกว่า
มีอาการติดเชื้ออ๋อ
ติดเชื้อเอ๊ะเราก็แปลกใจทำไมถึงติดเชื้อเราก็รักษาความสะอาดดีอะไรอะไรเงี้ย
อืมอืมอืม
ก็เป็นอยู่เรื่อยค่ะก็ไปหาหมออยู่เรื่อยค่ะ
อ๋อ แต่คุณหมอบอกไหมครับว่าสาเหตุที่เป็น
ก็เนี่ยค่ะก็บอกว่าติดเชื้อค่ะ
แต่ไม่บอกว่าเป็นเพราะอะไร
ไม่บอกว่าเป็นเพราะอะไรค่ะ
จริงๆมันมีสาเหตุอื่นไหมครับเพราะว่าถ้าในเมื่อรักษาสุขอนามัยอย่างดีแล้ว
ค่ะ ค่ะ
เป็นไปได้ค่ะจากการที่เคยกลั้นปัสสาวะมาก่อน
ค่ะ
จริงๆการกลั้นปัสสาวะมาก่อนแล้วก็ปัสสาวะแบบไม่สุดแล้วก็รู้สึกเสียวนะคือการติดเชื้อแล้วค่ะ
ค่ะ
อื
อ่าฮะ
มไม่จำเป็นจะต้องไปสกปรกไปปัสสาวะติด
ไม่จำเป็นค่ะเพราะว่ามันจะมีขึ้นเสมอในร่างกายเราเนี่ย
อืม
มันก็มีเชื้อที่ดีที่ไปคุมเชื้อที่ไม่ดีอยู่
ครับ
นะคะ ในร่างกายเราจะมีเชื้อแบบสองแบบ
อ่า
ตลอดทางเดินอาหารหรือทางเดินปัสสาวะเนี่ยมีเชื้อที่คอยควบคุมกันอยู่
ครับ
ตัวที่ดีก็คอยควบคุมไม่ให้ไอ้ตัวที่ไม่ดีแบ่งตัวแต่เมื่อไหร่เราอายุสูงขึ้นร่างกายอ่อนแอลงเมื่อไหร่
อืม
มันควบคุมไม่อยู่ไอ้ตัวที่ไม่ดีมันก็ ขยาย
โอ
พันธุ์ออกมานะคะมันก็จะทำให้เราเกิดอาการของโรคขึ้นมา
้
ค่ะ
ทีนี้ทำไมมันไม่หายสักที อันแรกก็คืออายุเป็นสาเหตุหนึ่งเนาะแล้วก็อย่างที่คุณป้าบอกว่าภูมิคุ้มกันมันจะน้อยลงนะคะตาม
ค่ะค่ะ ค่ะค่ะ
อืม
อายุ และอีกอันหนึ่งก็คือเชื้อมันยังอยู่ค่ะมันไม่หมดมันค้างอยู่เพียงแต่มัน
อ๋อ
ค่ะ
สงบไป
ค่ะ
ครับ
พอเกิด ร่างกายอ่อนแออะไรเมื่อไหร่หรือกลั้นปัสสาวะนิดเดียวเมื่อไหร่
ค่ะค่ะ ค่ะค่ะ
อืมฮึ
มันก็ขึ้นมาทันทีเลย
ใช่ค่ะ
โอ้ถ้างั้นวัยเราใกล้เคียงกันแล้วนะฮะ
นะฮะ
ผมเป็นอาการนี้อยู่เหมือนกันนะฮะ
เลยค่ะค่ะ ค่ะ
<laughs> เอาเสร็จแล้วไปหาคุณหมอคุณหมอก็ให้ยา
ค่ะ
แล้วก็เป็นเป็นหายหายอย่างที่อาจารย์พูดไหมฮะ
เป็นเป็นหายหายค่ะ
เป็นเป็นหายหายสุดท้ายแล้ว
ค่ะเป็นเป็นหายหาย
คิดว่าจะต้องพึ่งbimเพราะอะไรฮะ
ก็ น้องๆก็แนะนำค่ะ
อืมอืม
แนะนำว่าใช้bimเขียวซีดีนะอะไรเงี้ย
อ่าฮะ
แล้วก็ เอาแผ่นภาพเอาอะไรมาให้ดูค่ะก็เห็น
อ่า
คณะนักวิจัยเนี่ยค่ะเป็นรองศาสตราจารย์เป็นด็อกเตอร์มันมีความศรัทธานะคะ
ครับ อืม อืมอืม
มีความศรัทธาแล้วก็
เชื่อมั่น
ไว้ใจเชื่อมั่นค่ะ
ครับ
ก็เลยทานเลยไม่ลังเลใจเลย
เริ่มทานสี
เริ่มทานสีเขียวค่ะสีเขียว
สีเขียว
อ่า เช้าสองแคปซูลเย็นสองแคปซูล
เช้าสองแคปซูล นี่เริ่มทานเมื่อปีอะไรฮะ
เมื่อปีธันวาเนี่ยค่ะ
เมื่อธันวาที่ผ่านมานี่เองโอ้โห
ธันวาที่ผ่าน
ทนเป็นอาการ
โอ้โหทน
20 ปีนะฮะ
ค่ะทนเป็นแบบว่าไม่เคยมีใครเป็นเงี้ยค่ะถามเพื่อนๆนะ
คุณ ป้ามีความดันมีโรคหัวใจมีเบาหวาน
ไม่ไม่มี ไม่มีเลยค่ะ
โอ้ 75แล้วไม่มีอย่างอื่นเลยนะฮะมีมาเป็นในโรคแปลกๆนะฮะ
ไม่มีเลยค่ะ <laughs> ปกติหมดค่ะร่างกายไม่มีอะไรเลยมีเนี่ยมามีโรคกรดเนี่ยค่ะค่ะ
โอ้แข็งแรงมาก อ่ะเสร็จแล้วกี่วันนานแค่ไหนถึงรู้สึกว่าเอ้ยของจริงละ
ยังไม่ทันหมดกระปุกเลยค่ะ ซื้อแบบ90แคปซูลเนี่ยค่ะ
ครับ
ไม่สักประมาณครึ่งหนึ่งนะคะ
อืม
แล้วก็ เจ็บคอหายค่ะ
เจ็บคอหายไป
หายไปแล้วก็
อ่าฮะ
ไม่ค่อยเลอค่ะ
อืมอาการเรอหายไปด้วย
ไม่ค่อยเลอ หายไปด้วยค่ะ
ครับ
ก็ดีใจ
เออแล้วไอ้เรื่องของระบบทางเดินปัสสาวะก็ดีขึ้นไหมฮะ
<laughs> ดีค่ะ ไม่เคยไปหาหมอเลยค่ะ
ไม่ต้องกลับไปใช้ยา
ตั้งแต่เดือนธันวาไม่เคยไปเลยค่ะ
โอ้นี่ผ่านมาประมาณ3-4 เดือน
ใช่ค่ะ
ประมาณ3 เดือน
ใช่ค่ะ
ทุกอย่างปกติละ
ปกติค่ะ
โอ้โหยินดีเลยฮะยินดีด้วยนะ
ตอนนี้ทานมา3 กระปุกแล้วค่ะ
อ๋ออาจารย์ครับอย่างกรณีของการติดเชื้อก็ดีนะฮะอันนี้ก็เป็นเรื่องหนึ่งของโรคที่มันจะเกิดขึ้น
ครับ
กรดไหลย้อนก็ดีทำไมทั้งสองอย่างมันปฏิกิริยาของ
ครับ
bim มันถึงทำงานได้คล้ายๆกัน
ครับ โอเค อันนี้เป็นเรากำลังพูดถึงเรื่องการดูแลอาการผิดปกติโดยการไปปรับที่ต้นเหตุ
ครับ
นะครับว่าเราลดต้นเหตุที่ทำให้เกิดอาการผิดปกติเหล่านั้นได้ โดยการใช้การสร้างภูมิคุ้มกันให้สมดุล
ครับ
เริ่มจากกรดไหลย้อนก่อนนะครับกรดไหลย้อนอาการอักเสบทั้งหลายแหล่อาการเคืองระบายเคืองทั้งหลายแหล่ก็เกิดขึ้นเนื่องจากว่าเม็ดเลือดขาว
อืม
T helper 2 ในร่างกาย
ครับ
มันมีสูงไป มีมากไปนะครับในเชิงภูมิคุ้มกันวิทยานี่แหละคือต้นเหตุนะครับแล้วเราต้องลดมันลงมา
อืม อืมฮึ
การลดลงมาเนี่ยเราก็ใช้แคปซูลสีเขียวเพราะเรามีข้อมูลยืนยันชัดเจน ว่าถ้ากิน4แคปซูลต่อวัน เช้า2แคปซูลก่อนนอน2แคปซูล
ครับ
มันจะลดตรงนี้ลงมาได้นะครับดูจากกราฟนะครับ ในการใช้ในอาสาสมัครของเราที่กิน bim สีเขียวเปรียบเทียบกับ
อืม
bim เปรียบเทียบกับคนกินแป้ง
แคปซูลหลอก
ซึ่ง แคปซูลหลอกซึ่งเราแทนด้วยสีเหลืองนะครับเราจะพบว่า T helper 1นะฮะโทษครับเอาเพิ่ม TH17 ก่อนนะครับ TH17 เนี่ยมันจะสูงขึ้น
ครับ
นะครับ TH17 สูงขึ้นแล้วก็ TH1 นี่ก็จะสูงขึ้นนะครับทั้งคู่เนี่ย มันก็จะไปลด T helper 2ให้กดลดกรดไหลย้อนนะครับเพราะฉะนั้นกด
อืม
T helper 2 มันก็จะลดลงปรับตรงนั้นให้เพราะฉะนั้นอาการกรดไหลย้อนก็จะหายไปคนที่ติดเชื้อทางเดินปัสสาวะ
ครับ
เราก็สามารถที่จะไปจัดการได้โดยการเพิ่มเม็ดเลือดขาว TH1
ครับ
TH17
อือฮึ
ซึ่งเมื่อตะกี้นี้เราเห็นแล้วว่ามันเพิ่ม
คือมันเป็นหลักการ
นะครับ ตัวเดียวกัน
ตัวต้นเหตุเดียวกัน
ครับ เมื่อมันเพิ่มมันก็ไปกระตุ้นเม็ดเลือดขาวเพชฌฆาต
อืม
นะให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นเพิ่มมากขึ้น
ครับ
แล้วก็ไปจัดการกับเชื้อที่อยู่ในร่างกายของเรา
อืม
นะครับร่างกายของเราก็กำจัดเชื้อตัวนั้น
ครับ
นะครับออกไป
อืม
ก็จากแคปซูลเดียวกันนี่แหละครับ
อือฮึ
ซึ่งก็ให้ผลในเชิง2เหตุนะฮะในไปให้ผลในการดูแลอาการ
ครับ ทั้งกรดไหลย้อน
กรดไหลย้อนแล้วก็การติดเชื้อด้วยครับ
ซึ่งอธิบายโดยเชิงภูมิคุ้มกันวิทยาได้
ชัดเจนครับแล้วก็เราก็มีข้อมูลยืนยันตรงนั้นนะฮะ
แบบนี้ ครับ
ปัจจุบันนี้ การตอบรับกับการติดเชื้อก็ดีการตอบรับกับการมีกรดไหลย้อนก็ดี
ครับ
ซึ่งหลายๆคนบอกว่าโอ้กังวลมากมันกลัวจะรักษาไม่หาย ปัจจุบันนี้กลายเป็นเรื่องธรรมดาธรรมดาของเราไปนะครับเมื่อเรารู้ว่าเราจะทำภูมิคุ้มกันให้มันสมดุลได้อย่างไรนะครับ
อืมครับ ครับ ทุกวันนี้คุณป้ายัง bim อยู่ไหมฮะ
bim อยู่ค่ะ
ก็เป็นวันละ
ก็วันละสองนะคะ
วันละสอง
ไม่ใช่ค่ะเช้าสองเย็นสองค่ะ
อ๋อเป็นเช้าสองเย็นสอง
ค่ะเช้าสองเย็นสองค่ะ
ครับ
โอ้โหสุขภาพแข็งแรงดี
ค่ะ แข็งแรงดีค่ะ
ตรวจสุขภาพล่าสุดเมื่อไหร่ฮะ
ตรวจเมื่อมกราเนี่ย
มกรา
ค่ะ
ความดัน
ความดันไม่
ไม่มี
เคยมีเลย
เบาหวานไม่มี
ไม่มีค่ะ
หัวใจปกติ
ไม่มีค่ะ
โอ้หัวใจแข็งแรงไม่อ่อนแอ
ค่ะ เป็นคนออกกำลังกายด้วยค่ะเป็นคนออกกับ
คุณพี่ จะมีปัญหาแล้วล่ะ คุณพี่ระวังอ่ะ จะมีคุณพี่ปัญหาคุณพี่มาแน่ระวังจะอยู่ถึง100
ค่ะ
ปี
<laughs> ขอบคุณค่ะ
อย่างมีความสุขอย่างมีความ
ค่ะ
คืออาจารย์กำลังจะบอกว่าหนังจะเหนียวขึ้น
สุข
หลังจากนี้
<laughs> ขอบคุณมากครับขอบคุณทั้งสองท่านครับ
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ